อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ จะมาสอนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันประมาณ2 สัปดาห์ นะคะ เด็กๆคิดถึงคุณครูไหมคะ นะคะ คิดถึงไหมเอ่ย อิบราฮิมคิดถึงคุณครูไหมคะ ฮัมดานคิดถึงคุณครูไหมครับ นะคะ เด็กๆคนอื่นด้วยนะคะ คิดถึงคุณครูไหมคะ นะคะ คุณครูคิดถึงคิดถึงนะคะ เด็กๆทุกคนเลยนะคะ เราไม่ได้เจอกัน2 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าเรามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคโควิดกำลังระบาดนะคะ เด็กๆทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เป็นวิชาแรกเลยนะคะ ที่เราเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณครูก็เพิ่งสอนเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ หยิบกันหรือยังคะ ถ้าหยิบแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปนะคะ หน้าที่7นะคะ คณิตศาสตร์หน้าที่7นะคะ เจอหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูรอแป๊บนึงให้หนูเปิดนะคะ หน้าที่7นะคะ ทีนี้นะคะ หน้าที่7นะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ ทีนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็เคยทำกันมาแล้วนะคะ แต่คุณครูก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ฝึกนับเลขนะคะ ฝึกนับเลขโดยการนับรูปภาพนะคะ โดยการนับรูปภาพนะคะ แล้วเขียนตัวเลขลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะเราไปดูกันเลย อันนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะที่คุณครูจะนับให้หนูฟังนะคะ เวลาที่หนูทำนะคะ หนูก็นับนะคะ รูปภาพนะคะ โดยเริ่มนับนะคะ ไปทีละรูปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45ทั้งหมดมีกี่รูปคะ มีทั้งหมด 45 รูปนะคะ มี 45 รูป จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ ตัวเลขอาราบิก ตัวเลขอาราบิกก็คือตรงนี้นะคะ ให้หนูเอาเลขตรงนี้นะคะ มาเขียนลงในบรรทัดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไป ส่วนตรงนี้นะคะ ให้หนูเอา ตัวหนังสือนะคะ ที่เขียนว่า 45 นะคะ 45 ตรงนี้นะคะ มาเขียนลงตรง บรรทัดนี้นะคะ เขียนให้สวยเต็มบรรทัดเลยนะคะ เขียนให้สวยๆเลย หนูไม่ต้องรีบทำนะคะ มีเวลาทำอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องรีบทำ นะคะ พอเสร็จแล้ว ถ้าใครทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ใครทำเสร็จหมดแล้ว หนูอย่าลืมส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวให้กับคุณครูนะคะ ตั้งใจทำกันด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวิชาต่อไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์